ก็เลยใช้วิธีการเคลียร์พื้นที่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวดูนะ
ชื่อแต้วนะคะสุริยาพรพานิชนะคะเป็นนักธุรกิจอินดีม 100% นะคะตอนนี้นะคะ ก็เมื่อ3 ปีที่แล้วนะคะเจอวิกฤตนะคะ โรคระบาดหนักเลยนะคะหยุดอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็มองหานะธุรกิจออนไลน์นี่แหละนะน่าจะสามารถที่จะตอบโจทย์เรานะคะในยุคนี้ เพราะว่า หยุดอยู่บ้านไม่มีรายได้เลยนะคะก็เลยมองหาธุรกิจ จนมาเจอธุรกิจขายตรงนะคะแต่ว่า มันต้องตื้อง้อขอขายมันต้องสต็อกสินค้านะคะ แล้วก็ลงทุนสูงนะคะ แล้วก็ทำมาสักระยะหนึ่งก็ไม่มีผลลัพธ์เลยนะคะ ก็จนมาเจอนะคะธุรกิจอินดีมนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้ให้โอกาสนะคะน้องขวัญห้องแก้วนะคะที่ให้โอกาสนะแต้วก็เลยแบบชอบรับโอกาสอะไรใหม่ๆมานะคะ ก็จนได้มา เป็น partner กับคุณก้องนะคะเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะคะ ที่ก่อตั้งบริษัทอินดีมกรุ๊ปขึ้นมานะคะ ก็ นะก็ รู้สึกประทับใจนะที่เข้ามาในบริษัทอินดีมนะได้ ความอบอุ่นแล้วก็ได้ผลลัพธ์นะคะมากมายเลยนะคะ ก็เป็นทำธุรกิจที่ทำง่ายๆนะเป็น social enterprise นะคะในรูปแบบนะ ขยายนะขยายฐานผู้บริโภคนะคะเป็น ทำง่ายๆนะคะในมือถือแค่เครื่องเดียวนะคะ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะคะเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ ที่อยากจะปลดหนี้นะคะตอนนี้มีโปรเจกต์ปลดหนี้อยู่นะคะอยากปลดหนี้นะคะ ใครที่มีหนี้นอกระบบในระบบนะคะสามารถที่จะมาทำได้นะคะ ได้ทุกระดับชั้นเลยนะตั้งแต่ใครที่ ระดับหารากหญ้าชั้นกลางก็ชั้นสูงนะคะขอแค่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปแค่นั้นเองนะคะ นะใครที่อยากมีรายได้เสริมนะคะหรือเป็นรายได้หลักก็ได้นะคะใครตกงานอยู่ ใครที่มีหนี้น่าทำมากๆเลยนะคะ นะก็เป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมาย 100% นะคะมีสคบรองรับนะคะ นะ ใครสนใจก็ นะคะติดตามพวกแต้วได้นะคะคอมเมนต์นะคะ
ทำประกันภัยพืชผลเอาไว้ให้ด้วยนะคะ
ว่า
โดยจะได้เพิ่มสูงอีกไร่ละ
อินดีมนี่แหละตอบโจทย์ในยุคนี้จริงๆนะคะ
1,150 บาท และถ้าชาวนามีการทำประกันพืชผลเอาไว้เนี่ย
นะคะแล้วพบกันนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะนะคะ
โดยจ่ายเบี้ยประกันด้วยตนเองเอาไว้ก็จะได้เพิ่มอีกไร่ละ 240 บาท
เจอวิกฤตนะก็เปลี่ยนเป็นโอกาสนะคะ
โดยที่ทำประกันภัยด้วยตนเองเชื่อกันว่าใช้ในชีวิตได้เลย
นะคะแล้วพบกันนะคะ
เป็นเงิน
สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดหัวใจติดตามคอมเมนต์ repost
ไร่ละ 2,770 บาทนะคะ
บันทึกไว้
TPPI ได้ลงจากโฆษกของธนาคาร
นะมีประโยชน์ก็แชร์ด้วยนะคะ
ธกส
นะคะ
ให้ชาวนาทำประกันภัยพืชผลเพิ่มเติม
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เพราะว่าจะช่วยลดความเสี่ยงในยามที่เกิดภัยพิบัติได้